โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ยคนแบบเฮานี่แหละเนาะต้นทุนเงินอาจซื้อเราแต่ทุนแรงบ่แพ้ใคร
พี่น้องเอ้ยฝ่ามันไปให้สุดๆจัดลองดูสู้สุดๆแบบเพชรตัดเพชรกันไปเลยเนาะอายเอ้ย
เนาะอาย
สู้กันที่แรงที่แรงและหัวใจ เพชรตัดเพชร เพชรตัดเพชรถ้าตัดไม่ไหววัดที่ใจใครของใคร มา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 ลุยกันเรียกใครได้ก็ไปต่อ กลัวจะกลัวทำไมกันลุยให้สุดใจ ฝ่าให้ได้ด้วยความแกร่งแรงเหนือใคร เพชรตัดเพชร
เขาบอกว่าความเศร้าไม่เคยทำให้ใครตายไอ้ฉันก็ยังไม่ตายแต่ก็ไม่บายเท่าใด ถึงฉันไม่ใช่คนดีแต่ก็ยังมีหัวใจ รักได้ก็เจ็บเป็น คำที่เธอนั้นบอกว่ารักฉันจริงๆมันทำให้ใจต้องพังย้ำเตือนตัวเองไม่ไหวไม่เคยระแวงอะไรรักหมดใจเลยเท่าที่มีแต่เขาไม่เคยจริงจังอะไรเขาพูดแบบนี้กับใครต่อใครฉันเองจะคิดเป็นใครที่รักเธอจนเป็นใจเราจะเป็นจะตายแต่ก็ไม่แคร์บอกเลยว่าเสียหลัก กูอกหัก เพราะเชื่อใจ บอกตัวเองต้องไม่ตายแค่โสดไม่ถึงตาย เขาไม่รักมึงแล้วลืมเขาได้แล้วเขามีคนใหม่แล้วจะคิดถึงเขาทำไมขณะที่มึงร้องไห้เสียใจเขาไปนอนกอดใครพากันขึ้นบันไดไม่ถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดเขาแกมาหลอกเช็ดน้ำตาให้มึงณวันที่มึงไม่มีใครเขาไม่เคยจริงใจ ก็แค่มึงเป็นควาย บอกเลยว่าเสียหลัก กูอกหัก เพราะเชื่อใจ บอกตัวเองต้องไม่ตายแค่โสดไม่ถึงตาย เขาไม่รักมึงแล้วลืมเขาได้แล้วเขามีคนใหม่แล้วจะคิดถึงเขาทำไมขณะที่มึงร้องไห้เสียใจเขาไปนอนกอดใครพากันขึ้นบันไดไปถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดเขาแค่มาหลอกเช็ดน้ำตาให้มึง ในวันที่เขาไม่รักมึงแล้วลืมเขาได้แล้วเขามีคนใหม่แล้วจะคิดถึงเขาทำไมขณะที่มึงร้องไห้เสียใจเขาไปนอนกอดใครพากันขึ้นบันไดไปถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดเขาแค่มาหลอกเช็ดน้ำตาให้มึง ในวันที่มึงไม่มีใครเขาไม่เคยทิ้งใจ เขาแค่มึงเป็นควาย
บอส
ว่าไง
นี้กลับบ้านด้วยกันนะ
ได้ดิ
จริงเหรอ
แต่ว่า พาเรากลับด้วยนะ
ฉันก็รู้ว่าเธอนั้นมีแฟน ฉันก็เห็นว่าเธอกับเขาเดินควงแขน แต่ฉันก็ยังอยากได้เธอมาเป็นแฟน ฉันจะทำแทนแทนเขาทุกอย่างโอ้โอ้ โอ้ Hey you คนอะไรก็ไม่รู้จะดูยังไงก็น่ารัก อยากจะคุยอยากจะทักทำความรู้จักกับเธอ ไม่สนว่าเธอเป็นคนของใครเพราะฉันสนใจก็เพียงแค่เธอในทุกค่ำคืนยังนอนละเมอเพ้อถึงเธอ yeah yeah โอ้นานี่นา Now ความรักที่ฉันมีเธอ ฉันว่ามันก็ไม่ได้น้อยไปกว่าเขา แอบคิดจะแย่งเธอมาเป็นของเราจะทำทุกทางเพื่อทำให้เธอนั้นเลิกกับเขา มันคงจะดีถ้าสองเราได้คู่กัน ฉันก็รู้ว่าเธอนั้นมีแฟน ฉันก็เห็นว่าเธอกับเขาเดินควงแขน แต่ฉันก็ยังอยากได้เธอมาเป็นแฟน ฉันจะทำแทนแทนเขาทุกอย่าง ฉันจะรักแค่เธอนะคนดี คนของใจบอกเลยใช่เธอคนนี้ ความรักของเธอกับเขามันคงไม่นานถึงปี วันดีคืนดีพรุ่งนี้ก็เลิกกัน ฉันจะเอาเธอมาเป็นแฟน ความรักที่ฉันมีเธอ ฉันว่ามันก็ไม่ได้น้อยไปกว่าเขา แอบคิดจะแย่งเธอมาเป็นของเราจะทำทุกทางเพื่อทำให้เธอนั้นเลิกกับเขา มันคงจะดีถ้าสองเราได้คู่กัน ฉันก็รู้ว่าเธอนั้นมีแฟน ฉันก็เห็นว่าเธอกับเขาเดินควงแขน แต่ฉันก็ยังอยากได้เธอมาเป็นแฟน ฉันจะทำแทนแทนเขาทุกอย่าง ฉันจะรักแค่เธอนะคนดี คนของใจบอกเลยใช่เธอคนนี้ ความรักของเธอกับเขามันคงไม่นานถึงปี วันดีคืนดีพรุ่งนี้ก็เลิกกัน ฉันก็รู้ว่าเธอนั้นมีแฟน ฉันก็เห็นว่าเธอกับเขาเดินควงแขน แต่ฉันก็ยังอยากได้เธอมาเป็นแฟน ฉันจะทำแทนแทนเขาทุกอย่าง ฉันจะรักแค่เธอนะคนดี คนของใจบอกเลยใช่เธอคนนี้ ความรักของเธอกับเขามันคงไม่นานถึงปี วันดีคืนดีพรุ่งนี้ก็เลิกกัน ฉันจะเอาเธอมาเป็นแฟน โอ้ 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 โอ้
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจน ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาหนี้สินเรื้อรัง การเงินติดขัด หนี้เก่าหมดหนี้ใหม่มา ชีวิตไม่เคยหมดหนี้ อาจารย์เจนขอนำเสนอ ธูป Power of Incense สีม่วง ธูป Power of Incense สีม่วง ได้ผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ โดยการอัญเชิญพญาครุฑมาสถิต ผู้ปลดเปลื้องปัญหาหนี้สินและการเงินพร้อมได้รับพลังจักรวาลทั้งห้าธาตุ เพียงคุณจุดต่อเนื่องหลังจากจุดธูปบูชาเทวดาประจำวันเกิดของคุณ ปัญหาหนี้สินของคุณนั้นจะหมดไป การเงินจะไหลลื่นคล่องตัวมากยิ่งขึ้น สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า แปด
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลา ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดค่ะ วันนี้อาจารย์มีเรื่องราวเกี่ยวกับพลังดีๆ ประสิทธิภาพดีๆ ของหินนะคะ มาฝากกันเพื่อจะเสริมสิริมงคลให้กับคนเกิดวันต่างๆค่ะ วันนี้อยากจะแนะนำหินสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ เพื่อจะเสริมทำให้ดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าดวงชะตาของคนวันเสาร์นะคะ ถึงจะมีสติปัญญาดี มีสมาธิในการจะทำอะไรต่างๆได้ดีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ แต่ข้อเสียก็คือว่าไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองมีศักยภาพแฝงเร้นอะไรอยู่นะคะ และก็อุปสรรคในชีวิตเยอะเหลือเกินค่ะ กว่าจะได้ทำอะไรที่ประสบความสำเร็จหรือกว่าจะได้เงินได้ทองเนี่ยนะคะ มันทั้งเหนื่อยยาก เพราะว่ามันต้องจัดการแก้ไขอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาบั่นทอนอยู่เนี่ยให้มันหายไปซะก่อน ให้มันดีขึ้นซะก่อนนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือสุขภาพก็ไม่ดีด้วยค่ะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วอัตราการเสี่ยงต่อการจะเป็นโรคร้ายเนี่ยค่อนข้างสูงด้วยค่ะ วันนี้อาจารย์ก็เลยจัดเซตนะคะ รวมพลังของหินที่มีพลังดีๆค่ะ มาฝากสำหรับคนเกิดวันเสาร์กันนะคะ นี่เลยค่ะ เราเริ่มต้นกันเลย ชิ้นแรกคืออเมทิสนะคะ สีม่วงค่ะ อันนี้จะเสริมศักยภาพของคนเกิดวันเสาร์ได้ดีด้วยนะคะ และจะทำให้ตัวเองรู้ว่าตัวเองชอบอะไรเหมาะกับอะไรนะคะ และมีอะไรที่ตัวเองจะมีความสามารถทำให้ ชีวิตประสบความสำเร็จได้ค่ะและทำให้เราเนี่ยคลายเครียดด้วยนะคะเพราะว่าคนเกิดวันเสาร์ค่อนข้างเครียดค่ะส่วนอีกชนิดหนึ่งนะคะนี่คือลาพิสลาซูรีค่ะจะเสริมสติปัญญานะคะเสริมความมั่นคงในเรื่องของการงานและก็นำพาทรัพย์สินมาให้กับเรานะคะรวมไปถึงว่าช่วยลดความฟุ่มเฟือยค่ะอุดรูรั่วทางด้านการเงินให้ได้ด้วยและที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะอุดอุปสรรคค่ะอุปสรรคใดๆที่จะเกิดขึ้นที่ทำให้คนเกิดวันเสาร์นั้นไม่ประสบความสำเร็จต้องนี่เลยค่ะลาพิสลาซูรีนะคะขจัดอุปสรรคให้หมดไปได้ส่วนชนิดสุดท้ายค่ะคริสตัลควอตซ์นะคะคริสตัลควอตซ์เนี่ยจะเสริมพลังในเรื่องของสติปัญญาและสมาธิค่ะแต่เหนือไปกว่านั้นนะคะพลังของคริสตัลควอตซ์จะช่วยให้คนไม่กล้าเลื่อยขาเก้าอี้ด้วยนะคะดังนั้นก็ขจัดอุปสรรคทางด้านการงานไปด้วยเช่นกันค่ะรวมพลังของหินทั้งสามชนิดเข้าด้วยกันนี้นะคะชื่อว่าหินเศรษฐีทันใจปรารถนาค่ะนะคะนี่เลยนะคะจัดเซตมาแล้วสวยงามอย่างมากด้วยทีเดียวนะคะคนเกิดวันเสาร์ท่านใดนะคะที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยลดอุปสรรคลงนะคะปิดกั้นอุปสรรคไม่ให้เกิดขึ้นแล้วจะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างยั่งยืนยาวนานค่ะมีทั้งสมาธิที่ดีการงานการเงินที่ดีนะคะและที่สำคัญคือสุขภาพของเราก็ดีด้วยต้องรีบโทรกันแล้วล่ะนะคะเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษมากทีเดียวสำหรับหินเศรษฐีทันใจปรารถนานะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะในราคาโปรโมชั่นสุดๆเลยนะคะเพียงราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะอย่าช้าอยู่นะคะคนเกิดวันเสาร์จะได้ลดทอนอุปสรรคนานานับประการและทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จค่ะต้องรีบโทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า แปด ค่ะ
สถานีเพลงลูกทุ่งไทยไทย เราจะสืบสานวัฒนธรรมบทเพลงบนถนนดนตรีอันทรงคุณค่า เรียงร้อยเวลาที่งดงาม แล้วเราจะภูมิใจร่วมกัน ไทยไทย ความหลากหลายกับเรื่องราวที่รังสรรค์ด้วยความรักมนต์ขลังแห่งวิถีชีวิตไทย ไทยไทย สถานีนี้คือศักดิ์ศรีวิถีไทย คุณค่าความงาม วัฒนธรรมสัญชาติไทย ไทยไทย ถ้าคุณคือคนไทย ไทยไทยคือคุณ
สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ ลาแล้วหรือไทยไว้มัน ส สุขสีปีใหม่มา สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิงมัน สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน